สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม My Hero นั่นเองนะครับอ่ะขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับชื่อแม่งยาวอย่างกับคำขวัญวันเด็กโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น สองตัวนะครับเป็นสองตัวที่ผมค่อนข้างจะแนะนำในการเล่นเลยนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะวันนี้เราจะมาเล่นบอทไฮนะครับ บอทไฮนี่ถ้าเกิดเปรียบเสมือนกับผู้เล่นก็พอๆกับคนเล่นเลยนะแต่บอทไฮมันจะ ไอ้นี่นิดนึง ปวดหัวกว่าคนนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเราจะเล่นบอทไฮนะ ไม่อยากจะไปนั่งหาห้องนะหาห้องนานโอเค สองตัวนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสองตัวที่เล่นง่ายที่สุดนะครับตัวแรกคือเดกุนะครับ ถูกตัวปะวะเดกุแหละถูกชื่อแหละเออตัวที่สองนะครับคือตัวนี้ซึ่งว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะตัวนี้เล่นสนุกดี อ่ะ สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อย มาบอกข้อเสียข้อดีกัน ระหว่างอยู่ในเกมแล้วกันนะครับอ่ะ ไป ไปเลยไปเลย แต่ตัวละครเริ่มต้นมามันให้น้อยมากเลยนะครับเกมนี้เกมนี้มาตั้งแต่วันศุกร์นะครับศุกร์ของเดือนที่แล้วนะก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ตอนแรกผมก็กะจะเล่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเลยแหละแม่ง ปิดปรับปรุง วันสามสิบก็ยังเล่นไม่ได้นะแม่งก็ปิดปรับปรุงอีก เดกูนะครับจะมี skill หนึ่งเป็นตามนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นนะ ชิบหายเลยลืมปรับ macro โอเค skill ที่สองนะเป็นส้นตีนนะครับถีบอย่างเดียวนะครับ skill สามก็คือตัว E นะครับไอ้ skill นี้เป็นการดึงนะครับเป็นการจับ เปรียบเสมือน อ่าแขนยางยืดแต่ที่ยืดไปจับอะ แต่ cooldown นานมากนะครับเดกุ cooldown นานมากจะเน้นไปที่การโจมตีธรรมดาเป็นหลักนะ skill แรงนะครับ แต่นานนะครับเรื่องการ cooldown ลงตรงนี้แล้วกัน airdrop เพราะ
ここにしようかな。
เพราะว่า bot ว่าจะบอกว่า bot ไม่ค่อยชอบลงแถวจุด airdrop เท่าไหร่ แต่น้อยก็น้อยกว่าตรงกลางนะครับส่วนมาก bot จะกระจุกอยู่ตรงกลางนะ เราลงตรงกลาง airdrop นะ
期待しすぎだ。
ไม่ใช่อะไรนะเพื่อว่าเราจะได้เกมเร็วนะ แต่ถ้าเกิดเล่นกับคนจริงๆไม่ควรลงตรง airdrop นะเพราะ airdrop น่าจะตีนเยอะที่สุดแล้วนะ น้ำแข็งไฟก็น่าเล่นนะครับแต่ผมยังไม่รู้ combo นะแต่เดกุผมรู้แล้วนะครับก็เลยมาแนะนำ combo เดกุง่ายมาก เก็บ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  อัพ skill หนึ่ง skill สองเป็นหลักนะครับ skill สองสำคัญมากสำหรับเดกุนะเพราะว่า skill สองนี่จะเป็น skill damage หลักเลยนะครับ มันคือ damage หลักของเราเลยนะครับ
させるか。
ผิดทาง
みんなセーフエリアに入っているよ。
อัพหนึ่งด้วยอ่า เน้นไปที่สองนะถ้าเกิดเล่นเดกุนะ เปิดกล่องหน่อยดิ เอานี่มานี่ฮิว หาของอัปเกรดนะครับ เน้นอัปเกรด skill บอทมันก็ค่อนข้างจะเน้นแบบวิ่งเข้าไปบวกกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องไปสนใจบอทมัน อัพ
レベルアップ。これって。
ส่วน skill ไม่ต้องเอาตามผมก็ได้หรอกนะ ของผมเน้นไปที่การเด้งเลือดนะ เพราะว่าตอนบวกกันแม่งจะค่อนข้างนัวนิดนึง
そんな。備えよし。
โอเค ใส่เกราะเต็มเปี่ยมพร้อมกระทืบ พร้อมแล้ว เฮ้ย มีการ์ดฟรี
レベルアップ。レベルアップ。
อยู่ไหนวะ อัพอย่างเดียวเลยเฮ้ย ไม่ได้สนใจคนเลย อุ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห โดนแล้วไม่โดน โอ้โห ไอตัวนั้นค่อนข้างโกงเลยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันที่คอมโบแรงมาก จับไม่โดน แม่งเอ้ย จับไม่โดน ไอตัวนั้นคอมโบค่อนข้างแรงครับ ก่อแตก โอ้โห เกาะกูก็จะแตก กดฮิว กดฮิวไว้ วางบอลฮิวไว้ ใครมาวะ เดกูแรงก็จริงนะ แต่แม่ง อย่างที่บอกนะ skill แม่งช้า ขอนวดหลังสักทีหนึ่ง นี่นวดหลังสักทีหนึ่ง อัพหนึ่ง อัพ อี เราจะได้ดึงโดนง่ายๆหน่อย ไม่เกี่ยวหรอกว่าดึงโดนง่ายไม่ง่ายแม่งก็ดึงยากอยู่ดี โอ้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  นี่คือข้อดีของบอทมันไม่ค่อยจะเก็บไว้นี่กันนะ การ์ด มีไอดอปด้วย และทีมกูอยู่ไหนหมดเนี่ย เอาตายหงไปหมดแล้ว โอ้ โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็น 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 แม่งไล่กระทืบกูซะ อัพ อัพรัวๆจังหวะนี้ อัพยา อัพยาเลยเหรอ
こっからスマッシュブルスウルトラ
เตะยอดหน้าสักทีหนึ่งอีดอกทองตามกูมาอยู่ได้โอ้ช็อตช็อต แม่งเอ้ยช็อตกูจังเลยช็อตแหละ ช็อตเด้อช็อตเด้อช็อตเด้อ โอ้ยแม่งเอาเกาะมากระแทกหน้ากู เตะยอดหน้าแม่งเลยอีดอกทองมึงมานี่ โอ้โหแม่งเยอะไอ้เหี้ยบอทแม่งลม อ๋อบอทลม โอ้โหแม่งลุมกูซะ บอทแม่งตึงยิ่งกว่าคนอีก กับคนแม่งไม่ลุมกับกูขนาดนี้เลย มึงโหดเกินไปแล้วใจเย็น จับไม่โดนด้วย เตะเข้าไปไม่รู้โดนไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหก่อแตก แดกเร็วๆเด็กรีบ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 ซดเร็วๆมันไล่โซยกูแล้วนะเฮ้ย เตะยอดหน้าอีดอกทองนี่ไล่ขวิดกูดานเหลือเกินนี่ฮะ มึงด้วยไอสัตว์ช็อตช็อตอะไรนักหนา หมดยัง เสียงเหมือนจะหมดแล้วนะ นวดหลังให้สักหน่อยเห็นว่าเมื่อยนี่สักทีหนึ่ง มึงด้วยอีดอกทองไล่ขวิดกูนานเหลือเกิน แม่ง ใครวิ่ง มันเปิดเอาตาอันติโอ้โห กูถอยแล้วมันเปิดอันติ
勝つまで
โอ้โห โอ้โหกูเกือบตายเกือบตาย กูรอดได้ไง รอดได้อย่างไงครับเนี่ย
備えよし。
โอ้ยรีบๆซดลูกรีบๆแดกไอ้เชี่ยแดกนานเหลือเกิน แค่กระดกน้ำแค่นี้มันกระดกนานเหลือเกิน เหลืออีก เหลืออีกเหรอ
レベルアップ。動け。レベルアップ。
จริงๆมาชุบเพื่อนได้เนี่ย อ๋อเกมเซตไปแล้วอ๋ออีดอกนั่นที่แม่งล้มนี่หว่าแม่งยังไม่ตายไม่มีใครไปซ้ำมัน <laughs> combo ของเดกุนะครับก็คือ skill E เราต้องจับให้โดนนะถ้าเกิดเราจับโดนแล้วเรากด Q สวนไม่ได้เลยนะ มันจะกลายเป็นการจับแล้วก็ดึงมาถีบนะเออผมลืมบอกไปนะ
最高のヒーローに。
ข้อเสียเดียวคือมัน cooldown นานนะครับแล้วก็ skill โดนยาก แล้วก็โดนลุมเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะสำหรับเดกุเพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมาะกับการ พี วี พี แบบหนึ่งหนึ่ง
使えそうだ。
ไม่เหมาะกับการโดนลุมนะครับเล่นมันไปหน่อยโทษทีลืมบอก <laughs> อ่านะครับเดกุจะอยู่ประมาณนี้นะครับคือไม่เหมาะกับการโดนลุมอย่างยิ่งเหมาะกับการแบบว่าหนึ่งหนึ่ง fight แบบหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดโดนลุมจะเป็นแบบที่ผมเล่นน่ะหนีชิบหาย ไม่หนีไม่ได้นะครับไม่หนีแล้วแบบสู้ไม่ได้เลยนะอ่าตัวต่อไปตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมบอกเลยว่าโกงมาก
やるなら経験豊富な少数精鋭で。
เป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงมาก ไปเริ่มเกมเลยเล่นกับบอทมันดีอย่างหนึ่งคือเราได้ซ้อมมือด้วยและอีกอย่างหนึ่งบอทแม่งตึงมาก
行こうか。
ไปสิลูกเอออย่ารอนานโอเคเรียบร้อยปรับ macro แล้วมา ตัวนี้นะครับจะมีสอง skill หลักๆนะครับ skill แรกคือ skill E จะเป็นวงนะครับ
薪となれ。
นี่แบบนี้นะครับวงนี้จะสร้าง damage โดยรอบเลยนะครับ ส่วน skill ที่สองคือ skill นี้นะครับ
この辺か。
trap นะครับ เป็นการวาง trap เวลาเรา พี วี พี เนี่ยบอกเลยว่าโดน trap นี่โคตรแรงบอกไว้ให้ คือ trap นี่แรงมากนะ โดนทีนี่คือมีโอกาสตายสูงมาก นี่ลง airdrop เหมือนเดิม
ここで暴れよう。
เฮ้ยรอบนี้ bot ไม่ลุยว่ะ bot ไม่ลงว่ะ เราลงจุด airdrop เหมือนเดิมนะเพราะว่าเราจะได้เกมเร็วเหมือนเดิมนะ
さて、
แต่ความเป็นจริงเราไม่ควรลงอย่างนี้นะเพราะว่า
荒らすぞ。
อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดเล่นกับคนน่ะมาลง airdrop กันแน่และลงเยอะด้วย ต่ำๆก็ได้สักห้าหกตีอ่ะถ้าเล่นกับคนน่ะ
よし、
ใครๆก็อยากเกมเร็วจริงไหมล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นที่
レベルアップ。お？
airdrop
よし。
อ่าหมดยังที่เหลือแม่งก็จะกระจายลงข้างล่าง
お？よし。
ไม่เอาอะไอการ์ดสุนตีนี่ไม่เอา เก็บแต่การ์ดอัปเกรดก่อน
ほう。お？
อัปเกรด skill Q นะครับ E E E เน้นไปที่ skill E นะตัวนี้นะครับ
レベルアップだ。
แล้วก็เอา skill แรกมาด้วย skill คลิกอะโจมตีปกติ อ่ะ
不便。ほう。
เอา heal มา กินยาเลย เอามาอีก เอาเน้น heal มาอีกเวลาเราโดนลุมหนักๆเราจะได้แบบไอ้นี่นะครับไม่ต้องมานั่งลำบาก
準備完了だ。
มีคนมาเหรอวะ
一匹ぶっ壊した。
หรือว่าไม่มีเหรอ น่าจะไม่มีนะ หมดแล้วหมดแล้ว เหมือนจะหมดแล้ว เหมือนเหมือนจะมีวะ มีเตน ตัวนี้นะผมจะบอกให้เลยว่ามันเหมาะมากกับการโดนลุมหรือการเล่นแบบลุมนะ ก็คือ มันเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นแบบไฟแบบ นัวเนีย นัวเนีย รู้จักเปล่า สายนัว
燃えろ。
พลังแห่งสายนัว รู้จักเปล่า ตัวนี้เหมาะมาก และ skill ค่อนข้างจะ cooldown เร็วนะ ขี้โกงมากที่ skill มัน cooldown เร็วเนี่ยแหละ
不便だ。この辺か。頑張れ。
หลบ กินยาแล้วก็หลบ
いいね。
หลบมาฮิว
よし。
เก็บแล้วก็อัพคิวคิว
レベルアップだ。死ぬか。
อะไรเมืองอะไรเมือง ไอ้ลูกบอล วางแถบไว้
ミスターが消えたか。
ใครโดนนะ ใครโดนแถบเมื่อกี้นี่เหมือนเห็น
追い詰める。
กิน กินยาเพิ่มก่อก่อน
準備完了だ。
ยาเลือดไม่ต้อง
ほう。レベルアップだ。不安だな。
มันอยู่ไหนกันนะเฮ้ยมึง อยู่ให้เป็นที่เป็นทางกันไม่ไปหรือยังไงนี่ล่วงล่วงเรียบร้อยครับล่วง
じゃあな。
มาขอนวดหลังหน่อยได้ข่าวว่าเมื่อยนวดสักทีหนึ่ง เป็นการนวดหลังด้วยแผนไทยนะครับ นวดหลังด้วยฝ่าเท้านั่นเอง นี่ไงสักทีหนึ่ง
レベルアップ。
เป็นการนวดแบบแผงโบราณเลยนะโบราณของแท้เลยโบราณกว่านี้ไม่มีอีกแล้วในโลกเนี้ย
ゴミが。よし。
และกระสุนแม่งเลี้ยวด้วยนะล็อกเป้าได้ดีมากผมบอกให้เลยโคตรดี กันอะไรอีดอกทองมาเนี่ย เรียบร้อย
じゃあな。
มานวดหลังสักทีหนึ่งได้ข่าวว่าเมื่อยแผงไทยโบราณเป็นไงบ้าง ชื่นชอบไหมแผงไทยโบราณ
レベルアップだ。
อยู่ไหนอีกอะ อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้เหมาะกับการโดนลุมหรือเหมาะกับการเล่นแบบว่าลุมชาวบ้านเขาช่องเขา หนึ่งห้าไม่นับว่าลุมนะครับ หนึ่งห้าไม่นับว่าลุมเข้าใจป่ะอีดอกทอง เรียบร้อยดาว นี่นะคอมโบทีเดียวคือตายเลยนะ skill มันแรงมาก เหยียบหลังทีเดียวเซตเลยเป็นไงจบเร็วโคตร อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้คือตัวที่โกงมากในเรื่องของการ พี วี พี แบบลุมเลยนะ คือหนึ่งลุมห้ายังได้นะครับ เนื่องจาก skill มันค่อนข้างจะเป็น skill หมู่นะ เวลาวางวงสองอันน่ะ คือวาง skill วงตัว E ก่อนนะ แล้วก็วาง skill
執念で世界は変えられる。
แรกอีกทีนึงคือตัว Q นะ เป็นวงกับดักนะ อ่า พอวางสองวงนี้ damage มันจะทวีคูณนะ แม่งโคตรแรง โดนทีเดียวคือมีสิทธิ์เดี้ยงเลยนะครับ อ่า damage เราทำไปเท่าไหร่ เราทำไปเยอะมากแต่ เค โอ ไปสี่นะครับ damage สองพันห้า ทำไม damage ดูน้อยๆอย่างเลยนะ damage เออ มา level up รัวๆเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบไอ้นี่เล่นกับคนเลยนะ ผมเล่นกับ bot เนี่ยแหละ เพราะมันฝึกนะ เป็นการฝึกแล้วก็เป็นการซ้อม combo ด้วยนะ เวลาเราเล่นกับ bot อ่ะ มันจะเหมือนกับคนอย่างหนึ่งเลยนะ bot high นะ วงใน bot high เท่านั้นนะ bot normal bot easy แม่งกระจอกชิบหายนะ เล่นอย่างง่ายเลย แค่หาวแม่งก็ตายแล้ว แนะนำให้เล่นกับ bot high นะ ถ้าเกิดอยากจะซ้อม combo นะครับ
イベントが開催中。
อ่า
面白い。
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีไอ้สองตัวหลังนี่ไม่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เล่นยากมาก combo ยากมากนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวไหนที่แม่งกดได้เดี๋ยวจะเอามา ไอ้ตัวนี้ก็น่าลอง แต่ตัวเนี้ย combo โคตรเกรียนผมบอกให้ ไฟน้ำแข็งเนี่ย combo โคตรเกรียนนะผมบอกให้เลยว่าเกรียนมากใครเจอทีนี้แบบมีหัวร้อนน่ะ ขนาดผมโดน bot แม่งใช้ combo แม่งยังหัวร้อนเลยนะ โอเคครับ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย